ได้
เมื่อสัก2 วันก่อน3 วันก่อนโอ้โหแถลงข่าวบอกว่ากระทรวงมหาดไทยจะเพิ่มชุดเฉพาะกิจจัดระเบียบสังคมลุยยาเสพติดค้ามนุษย์สถานบริการผิดกฎหมายซึ่งเขาจะบอกจะให้เปิดถึงตี 4ตี 5แล้วเนี่ยท่านฮะจะเพิ่มอีกใช่ไหมฮะชุดเฉพาะกิจนี้
ฮะ คืออย่างนี้ฮะนโยบายการจัดระเบียบสังคมเนี่ย เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ท่าน อนุทินชาญวีรกูล
ครับ
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.1เราเนี่ย
ครับ
ท่านก็ได้รับ มอบนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
อืม
นี่ก็ต้องดำเนินการ เพื่อที่จะดูแลให้ ลูกหลานเรานะฮะได้อยู่ในสังคมที่ดีไม่อยู่ใน
ครับ อื ม
สภาพแวดล้อมที่ ยั่วยุมอมเมา
ครับ
ทำให้เสียผู้เสียคน ติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เราก็ ต้องรับนโยบายมาดำเนินการ ก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ อ่างั้นถามแบบนี้คีรับครับ
ทีน้การจัดตั้งหน่วย
อืม
ปฏิบัติการพิเศษเนี่ย จริงๆเราก็มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ดังจะเห็นปรากฏในข่าวใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวไปจับบ่อนที่หาดใหญ่
อืม
ทลายแหล่ง ขาย บุหรี่หนีภาษี
อ่า
ค่ะ
ไปจับสถานบริการแถวรัชดาที่
ครับ
ค้ามนุษย์ที่อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็ไปที่อะไรล่ะ
ช้างเผือก
ไอ เมมคลับปทุมธานี ไปที่เชียงใหม่อะไรเนี่ยนะครับก็
ครับ
มีทำงานอยู่แล้วนะครับ
เรามีกี่ชุดนะฮะท่านสุทธิพงษ์ฮะในปัจจุบันเนี่ยชุดเฉพาะกิจเรามีทั้งหมดกี่ชุดนะฮะ
เพียงแต่ว่า หน่วยปฏิบัติการพิเศษเราจริงๆเนี่ยก็มีไม่ได้ว่าของส่วนกลางเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้แยกเป็น ชุดหนึ่งชุดสองอะไรหรอกแต่ว่าเรามีกำลังคนเนี่ย เกิน100 คนที่สามารถออกปฏิบัติการ ได้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ
คือชุดของท่านผอรณรงค์ทิพย์สิริเนี่ยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ของกรมการปกครองเขานั่นแหละ
คือชุดจากส่วนกลางครับ
เพราะว่า กรมการปกครองเขาเป็นเจ้าพนักงานปกครอง
อืม
มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการที่จะ ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย
ครับ
เรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
อ่าอ่า
อะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ขอทราบโครงสร้างมานิดนึงฮะท่านครับครับ
เพียงแต่ว่า ที่เราที่ พวกเราเห็นในหนังสือสั่งการเนี่ย
อืม
มีนัยยะว่า ให้ทุกอำเภอทุกจังหวัดเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ให้มีหน่วยปฏิบัติการนี้ซึ่ง เป็นหน้าที่อยู่แล้วเพียงแต่ว่า อาจจะปล่อยปละละเลยไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ
บางทีก็คิดว่าให้ตำรวจเขาทำไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วเป็นอิสระกับชุดส่วนกลางไหมฮะท่านครับแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเนี่ยจะเป็นอิสระออกจากชุดของท่านรณรงค์ไหมฮะ
เราก็ เป็นอิสระครับเพราะว่าท่านนายอำเภอท่านกับท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยท่านเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเต็มอยู่แล้วนะครับ
เออ
สมัยก่อนสมัยก่อนเราก็
อืม
ทำงานใกล้ชิดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะ
ครับ
ข้าราชการที่อยู่กระทรวงเดียวกันด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม
เพียงแต่ว่า ตอนหลัง หลายสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
ทางตำรวจก็ย้ายไปสังกัดอยู่กับสำนักนายกคืออยู่กับนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
ค่ะ
คนก็เลยบางทีก็เลยลืมนึกไปว่า สงสัยมหาดไทยเราไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันแล้วนะครับ
อื
แต่ที่แท้จริงเนี่ยอำนาจก็ยังมีอยู่เหมือนโดยปกตินะครับ
ม อ่า
แล้วก็ สภาพข้อเท็จจริงของสังคมเนี่ย
ครับ
ก็จำเป็นต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับเพราะว่ากำลังพลของตำรวจนะครับกับ
ครับ
สภาพเนื้องานที่เขารับผิดชอบอยู่เนี่ย
อาจจะไม่พอกัน
มัน
ครับ
ก็มากไม่สมดุลกันหรอก
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ข้าราชการทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องช่วยกันนะครับ
ครับท่านปลัดฮะขอเรียนถามแบบนี้ฮะ
ครับครับ ครับ
ขอถามเพื่อทำความเข้าใจเลยนะครับว่าโอเคส่วนกลางเรามีชุดของกรมการปกครองที่มีท่านผอรณรงค์ทิพย์ศิริเนี่ยดูแลซึ่งมีกำลังพลประมาณ100คน
ครับครับ
สองนโยบายที่เพิ่มขึ้นมาโดยหนังสือสั่งการที่เห็นนั่นคือให้แต่ละจังหวัดและทุกอำเภอในแต่ละจังหวัดมีชุดเฉพาะกิจขึ้นมาซึ่งเดิมมีอยู่แล้วแต่หนังสือสั่งการนี้เนี่ยทางพื้นที่จะต้องไป
ครับ
บูรณาการและตั้งขึ้นมาเป็นชุดชุดชุด เลยไหมฮะหรือว่าก็แค่เป็นการกำชับการปฏิบัติ
คือทุกอำเภอเนี่ยเขามีปลัดอำเภอฝ่ายกิจการพิเศษหรือฝ่ายป้องกันและปราบปรามเนี่ยอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ฝ่ายป้องกันและปราบปรามเนี่ยเขามีหน้าที่อยู่แล้วเขามีปลัดอำเภอ
ครับ
ที่เป็นปลัดอาวุโสเป็นผู้ช่วยเหลือของ
ครับ
ท่านนายอำเภอเนี่ยที่เราเรียกว่าปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีอยู่แล้วแล้วก็ปลัดอำเภอทุกคนเนี่ยเขาเป็นเจ้าพนักงานปกครองที่
อ่า
มีอำนาจตาม วิอาญาตามประมวลกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ผมกำลังพยายามอธิบายว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่อยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืม เป็นการกำชับ
อาจจะไม่ได้เน้นหนักในการดำเนินการในเรื่องนี้เท่าที่ควรนะฮะ
อืม ครับ
เมื่อรัฐบาลมีนโยบายที่จะ ทำให้สังคมเรา
สงบสุข
เป็นสังคมที่ดีงามมีความสงบสุขนะลูกหลานไม่
ครับ
ไม่ตกเป็นเหยื่อเพราะว่าเราปล่อยปละละเลยให้มีคนกระทำผิดกฎหมายที่ทำให้ลูกหลานเนี่ยเข้าไปใช้บริการได้ง่ายเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นการ ตอกย้ำนะครับว่าให้ทุกอำเภอทุกจังหวัดเนี่ย
ครับ
นะครับได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดำเนินการ
บางอำเภอเนี่ยที่บอกว่ามีอำนาจหน้าที่อยู่เนี่ยบางทีก็ไม่ได้ เอาใจใส่ในการที่จะ
อืม
ทำให้ทีมงานนะครับมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
ครับ
คำถามว่าทีมงานของอำเภอประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ
อ่าครับโครงสร้าง
อา
ทีมงานของอำเภอเนี่ยก็มีอย่างที่ผมบอกนะครับข้าราชการฝ่ายปกครอง
นิดนึง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
อาสาสมัคร
อสครับ
ที่เราเรียกว่าอสเนี่ยนะครับ
ครับ
อาสาสมัครรักษาดินแดน บางส่วนก็ สามารถใช้ อำนาจของท่านนายอำเภอในการแต่งตั้งนะครับอปพรหรือว่า
ครับ
กำลังมวลชนอื่นเช่น
อืม
ทสปช.หรือ อื่นๆเนี่ยเข้ามาเป็นสนธิกำลังมาเป็น
ครับ
ทีมงานนะครับ
อืม
แล้วก็ รวมตลอดจนถึง เวลาปฏิบัติหน้าที่ถ้าจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ
ก็เชิญมาได้อืม
เช่นเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของ
ครับ
คุณหมออะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ประสานขอความร่วมมือเพื่อให้เขามาเป็น
ครับ อืม
สนธิกำลังกันได้นะครับ
ครับครับคนมักถามว่าปกครอง
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยหลักอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ในเชิงระบบก็ต้องไปคุยกันนะฮะ
อืมอืม คนมักถามว่าหรือตำรวจเองเนี่ยมักได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติของฝ่ายปกครองก็มักถามว่าปกครองมีหน้าที่อย่างที่ดำเนินการอยู่ถูกไหมใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะมีอำนาจข้อไหนฮะ
วางแผน ผมมีโอกาสคุยกับท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับ
ครับ
อาค่ะ
สุขวิมลเนี่ยผบ.ตร.เนี่ย
ครับ
ท่านต่อศักดิ์เนี่ยท่านให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าสนับสนุนนะครับท่านบอกว่าดีแล้วเพราะว่า ทางฝ่ายปกครองก็ได้ช่วย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยในขณะเดียวกัน
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีอำนาจหน้าที่ หลักอยู่เนี่ยนะครับก็จะได้ตื่นตัวในการที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ที่ดีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นที่นอกลู่นอกทางเนี่ยนะครับท่านต่อศักดิ์ว่าก็จะเป็นการช่วยแต่ละหน่วยเนี่ยนะครับในการที่จะ ดูแล
ซักฟอกกันเอง
ให้แต่ละกำลังพลของแต่ละหน่วยเนี่ยนะครับได้ ละเลิกนะใน
ครับ
ค่ะ
การมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเสียนะครับ
ค่ะ
เพราะ
อืม
ท่านค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆฝ่ายตำรวจหรือฝ่าย ที่ รับ ผิดชอบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกท่านทราบกันดีครับว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็
อืม
เราช่วยกันนะ
ค่ะ
อย่างที่ผมกราบเรียนนะผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านผู้การเนี่ย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะฮะแล้วท่านนายอำเภอกับผู้กำกับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านปลัดค่ะถามนิดนึงค่ะอย่างของตำรวจเนี่ยนะคะเอาเวลาปกค่ะ
ก็เขาต้อง พูดคุยกันฮะต้องพูดคุยกันต้องช่วยกันในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้สังคมเราเป็นสังคมที่ ดีงามสังคมเราเป็นสังคมที่ ไม่ปล่อยให้คนเห็นแก่ได้
ค่ะ
แล้วก็
พี่เก่ง
ทำธุรกิจธุรกรรมที่มันทำลาย
ครับ
ลูกหลานเด็กและเยาวชนทำลาย
ครับ
ค่ะ
ศีลธรรมทำลาย
พี่
สังคมแห่งความดีงามโดยเฉพาะ
ครับพี่เก่งฮะ
ประเทศเราเป็นสังคมชาวพุทธนะครับ
ค่ะท่านคะ
ครับ
ก็
พี่เก่งฮะ
ที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ
ครับพี่เก่งฮะขอถามเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะหมดเวลา
นะ ทางเรื่องอบายมุขเนี่ย ศาสนาพุทธก็ถือมาก
ครับพี่เก่ง
ส่วนศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ก็เช่นกันนะครับ
ครับ
ก็ไม่ เป็นศาสนาแห่งความดีงามที่เน้นย้ำนะครับไม่ให้มีการ
ครับ
ละเมิด
อืมฮึ
ในการที่จะฝ่าฝืน
ครับพี่เก่ง
ทำให้ ลักษณะที่เราจำเป็นต้องจัดระเบียบสังคม
ครับพี่เก่งครับขอถามนิดเดี๋ยวจะมีเวลาสัก3
นะครับ
นาทีพี่เก่งแล้วกรณีอย่างที่ช้างเผือกที่ปกครองแล้วโดนจับอย่างเนี้ยสมมุติคนก็เริ่มสงสัยว่าอู้
ไม่ใช่นะครับปกครองไม่ได้โดนจับนะครับ
เออยังไงพี่ เออยังไงพี่อธิบายนิดนึงฮะพี่เก่ง
ค่ะ มันมีความเข้าใจผิดยังไงคะ
เออ
คือผมว่าสื่อมวลชนที่เสนอข่าวอาจจะได้ข้อมูล จากแหล่งข่าวที่ผิดเพี้ยนนะครับ
อืม พี่เก่งชี้แจงเลยฮะเอาพี่เก่งชี้แจงนิดนึง
เพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ย ท่าน ชุดเฉพาะกิจที่ไปดำเนินการที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เขาดำเนินการเสร็จเขาก็เดินทางกลับหมดแล้วแต่ว่าหลักปฏิบัติของเราเนี่ยนะเราจะทิ้งสายสืบสายลับนะครับเพื่อ เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ
ค่ะท่านคะ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีสถานบริการเถื่อนหรือมีสถานบริการที่ทำผิดกฎหมายแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านคะแสดงว่า
มันมีอีกมากนะครับเพียงแต่ว่า
วันนั้นเนี่ย ไม่ได้
เขาฮะ
วันนั้นแสดงว่าไม่ได้เป็นงานเลี้ยงของทางชุด
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นสายสืบเราอยู่ถูกต้องไหมคะ
<laughs> มี สมาชิกของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
อยู่ในงานอยู่ในร้าน
ถูกทิ้งไว้อยู่ในพื้นที่เนี่ยแค่2คน
อ่า
นะแล้ว2คนเนี่ยแต่ละคนก็แยกไปใช้บริการ
อืม
ไปทานอาหารไป ในร้านที่ในสถานที่ที่ต้องการ
อืม
เสาะแสวงหาข้อมูลข่าวสารเนี่ยคนละที่นะฮะ
ได้ได้พี่เก่ง
ไม่ใช่งานเลี้ยงฉลอง
โอเค
โอเคค่ะชัดเจน
ได้ครับพี่เก่งขอบพระคุณมากเลยวันนี้ชัดเจนไว้โอกาสหน้ารบกวนใหม่
ไป 30 คนเหลือ2 คน
<chuckles> โอเคค่ะ
2 คนแยกกันอยู่คนละร้าน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อเป็นเช่น
ชัดเจนนะคะจากท่าน
นะแล้ว
นั้น
ปลัดนะคะ
ไปดูบันทึกการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ
ได้ได้พี่เก่ง
นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้ระบุหรอกว่าเราเป็นคนที่ไปปล่อยปละละเลยไปอะไรนะครับแล้วก็
ครับ ได้จ้ะ
แต่ว่าการเสนอข่าวของสื่อเนี่ยซึ่งอันนี้ก็อันตรายนะฮะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้ข่าว
ไม่ใช่บอยไม่ใช่ออม
แล้วเราก็กลายเป็นเหยื่อเอามาเสนอ ทำให้มีหน่วยงานแล้วก็ ผู้ที่ตั้งใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยเสียหายไป
เสียกำลังใจอืม
นะครับซึ่ง
ได้
คำถามว่าเอ๊ะเสียหายไปแล้ว
ชดเชยยังไง
พูดคุยชี้แจงเนี่ยสังคมจะเข้าใจไหม นะครับผมคิดว่าบางส่วนก็เข้าใจบางส่วนก็ไม่เข้าใจ
ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยก็จึงเป็นเหตุที่ เราเองต้องระมัดระวังนะในการสื่อสารนะครับแต่ก็
ครับ ได้ เดี๋ยวบอยจะช่วยทำความเข้าใจพี่เก่ง
เข้าใจว่าต้องการเสนอให้มัน
ครับครับ
เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับแต่ว่าก็ต้องระวัง
ได้ได้พี่เก่ง ครับผม
นะครับต้องระวัง
วันนี้ขอบคุณพี่เก่งนะครับขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญอีกครับหมดเวลาแล้วพี่เก่งเดี๋ยว
ครับหมดเวลาแล้วเหรอ โอ้ โหยังไม่ถึงบ้านเลยไม่ได้คุย
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ